เจอทีไรเนี่ยโอ้ยากซะทุกทีไปเลยเหมือนอารมณ์ผู้ใหญ่กำลังตบเด็กอยู่นะครับโอ้โหทางด้านของบรูโน่ กิมาไรส์ครับนักเตะตัวเก่งของนิวคาสเซิลยอมรับว่าโคตรเกลียดเลยเวลาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ล่าสุดไม่รอช้าทางด้านของบรูโน่ กิมาไรส์ครับกองกลางของนิวคาสเซิลออกมายอมรับนะว่าเขาเกลียดการเจอกับแมนซิตี้เพราะว่าทีมของเป๊ป กัวเดโอล่าเนี่ยเก่งเกินจะรับมือได้นะครับมันคนละชั้น นิวคาสเซิลเป็นหนึ่งในสโมสรที่ถูกคาดหมายว่าจะต่อกรการลุ้นแชมป์ของแมนซิตี้ได้ในฤดูกาลหน้าหลังจากพวกเขาสร้างเซอร์ไพรส์จบอันดับสามของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ว่ายังไงก็ตามกิมาไรส์ครับยอมรับว่ายังมีช่องว่างระหว่างแมนซิตี้กับทีมอื่นๆในลีกอยู่มาฟังสิ่งที่บรูโน่ กิมาไรส์ได้พูดหน่อยเขาบอกว่าอ๋อเรารู้ว่าแมนซิตี้เหนือกว่าทีมทุกทีมในอังกฤษมันเป็นเกมที่แย่ที่สุดเมื่อเราต้องเจอกับพวกเขาผมเกลียดมากอ่ะมันเหมือนว่าเราเป็นเด็กและพวกเขาเป็นมืออาชีพมันแย่มาก เหมือนกับว่าพวกเขามีกันสิบห้าคนส่วนเรามีกันเจ็ดคนคุณมองไปแล้วคิดในใจว่าเฮ้ยมันน่าหดหู่สิ้นดีพวกเขาเก่งกันทั้งทีมเลย คุณจะรับมือกับแมนซิตี้ยังไงพวกเขาหาทางทำประตูกันเก่งอ่ะมันรับมือได้ยากมากๆอันนี้คือสิ่งที่กิมาไรส์ได้พูดในช่วงแรกนะครับอ่ะแต่ว่ายังไงก็ตามครับกิมาไรส์ยังคงเชื่อว่านิวคาสเซิลของพวกเขาจะกลับมาคว้าแชมป์แรกอีกครั้งในรอบห้าสิบสี่ปีมาฟังสิ่งที่เขาพูดต่อเขาบอกว่า ไอ้การเดินทางได้เริ่มต้นขึ้นแล้วไม่มีรอบชิงชนะเลิศมาเป็นเวลายี่สิบสี่ปีแล้วแต่เราก็เข้าถึงรอบชิงชนะเลิศคาราบาวครับได้อ้ออีกอย่างหนึ่งไม่มีแชมเปี้ยนลีกมาแล้วยี่สิบปีและเราก็ไปถึงจุดนั้นได้ฤดูกาลหน้าเป้าหมายของเราคือการเป็นแชมป์คว้าให้ได้สักแชมป์หนึ่งอันนี้คือสิ่งที่บรูโน่ กิมาไรส์ได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าการเจอกับแมนซิตี้เป็นอะไรที่เขาโคตรเกลียดเลยมันยากมากๆนะครับไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปต่อกรกับแมนซิตี้ของเป๊ป กัวเดโอล่าแต่ฤดูกาลหน้าเขาขอตั้งเป้าเลยขอคว้าได้สักแชมป์หนึ่งในที่สุดก็ได้ไปเล่น ยู ซี แอล จะได้ชิงคาราบาวครับหรือเปล่าก็ต้องมาตามนะครับอันนี้คือสิ่งที่หมายมั่นปั้นมือของบรูโน่ กิมาไรส์ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ทั้งฟอร์มของทีมแล้วก็ฟอร์มส่วนตัวของเขานะครับ